ช่วงนี้กระแส iPhone เข้ามาแรงเหมือนกันนะครับ iPhone ใช่ ผมไม่มีหรอกนะ iPhone อะมีแต่ I love you ยังร้อนอยู่เหรอครับ ช่วงนี้มีแต่คนบ่นว่าร้อนนะครับ ไม่เห็นมีใครบอกว่ารักมั่งเลย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
ไปไหนมาคะนี่
ผมไปบ้านรักไทยครับ
อันนี้กำลังจะไปหรือกลับมาละ
กลับมาแล้ว ไม่ได้ไปเที่ยวนะครับผม ไปตามหารักแท้
เจอไหมคะ
ไม่เจอครับต่
ได้มาอีกรอบแล้วล่ะค่ะ
อให้เจอรักแท้ก็แพ้รักเธออยู่ดีครับ นี่ลองได้ใช่ไหมครับ ถ้าชอบลองได้ใช่ไหมครับ ครับ แล้วอันนี้ถ้าชอบรักได้เลยไหมครับ ฝนจะตกเหรอช่วงนี้อากาศเปลี่ยน ก็มีแต่ความรักของผมนะที่ไม่เคยเปลี่ยน ก็รักคุณคนเดียวด้วยรักคุณคนเดียวคุณคนเดียวคุณคนเดียวด้วยครับ ทำงานที่นี่ประจำป่ะครับ หรือว่าพาร์ทไทม์ประจำ
ทำพาร์ทไทม์
พาร์ทไทม์เหรอครับ ถ้าเกิดว่าหาอะไรไม่เจอก็ถามน้องได้เลยใช่ไหมครับ ความรักดีๆอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ป่ะครับ สรุปไปลอยกระทงไหมครับเนี่ย เหรอลอยออนไลน์ ผมก็ลอยออนไลน์เหมือนกันครับ อยากเป็นคนรักโลกบ้าง แต่เปลี่ยนใจละ อยากเป็นคนรักคุณมากกว่า ช่วงนี้นอกจาก อากาศจะร้อนแล้วก็ฝุ่นเยอะด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ฝุ่น PM 2.5 ใช่ไหมครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ไม่อยากให้เป็นอะไรนอกจากเป็นแฟน
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming。
ถ้าคลิปได้ล้านวิวไปเดทกันวันหนึ่งไหมครับ
คนบาปคนบาปคนบาป
อันนี้ยี่ห้ออะไรอะครับ รักอะครับ รักว่าห้ามเปลี่ยนใจนะครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
เห็นมีคนถามเยอะมากคนบาปมาหรือยัง
ครั้งก่อน เล่นมุกใช่ไหมมีคนบอกรับมุกโบ๊ะบะมากเลยอ่ะ โหผมมาบ่อยจนรับมุกได้อ่ะ เมื่อไหร่จะรับรักอ่ะ
君の虜になってしまえば
หัวใจมีป่ะครับ
มีทุกอย่างเลยพี่
มีให้ผมป่ะครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
มีพวกศัตรูหัวใจมาบอกว่าผมมีเมียใช่ไหม
ใช่
เรื่องเมียข่าวลวง ไม่มีคนควงอะข่าวจริง ปิดร้านไปไหนตั้งหลายวันนะ
ไม่สบาย
เอ้าเหรอดีขึ้นยัง
ดีแล้วค่ะ
เอายาพาราไหม
ทำไมอ่ะ
ยาพาราเขามีไว้ลดไข้แต่ความรู้สึกที่มีให้อะไม่เคยลดเลย ก็ไม่ได้เจอกันตั้งแต่วัน ที่เท่าไหร่นะ14ใช่ไหมครับ14 15 16 3 วันพอดีเลยครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
ไปไหนมาคะ
ก็ไปเที่ยวมานิดนึงครับ
พักผ่อน
พักผ่อนครับ ลงเรือออกทะเล พอขึ้นฝั่งก็อยากสั่งกาแฟ ไม่รู้ว่าคิดถึงกาแฟหรือว่าแกฟะ
มาเที่ยวคนเดียวเหรอ
ใช่ครับมาคนเดียวครับช่วงนี้ มาเที่ยวคนเดียวครับทานข้าวคนเดียวดูหนังคนเดียว
อ๋อเหงาแย่
ถ้าได้รักคุณก็รักคุณคนเดียวด้วยครับ ได้ข่าวว่าร้านถูกงัดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อะไรหายไปบ้าง
มีโทรศัพท์กับเงิน
ใจหายไหม
นิดนึง
เหรอจริงๆไม่หายหรอกอยู่ที่ผม เป็นผมผมก็อยากมางัดอะร้านเนี้ย
ทำไมอ่ะ
จะได้รู้ว่ารักจริง
รักรอลิง
<laughs> รักถ้ารักอย่างนั้นแจ้งตำรวจไหม จริงเหรอถ้าตำรวจจับผมคงไม่โดนข้อหารักทรัพย์หรอกครับ
แต่
โดนข้อหารักคุณ อันนี้เนื้ออะไรครับ
อันนี้เป็นเครื่องในรวม
แล้วอันเนี้ยครับ
อันนี้เป็นพวกสามชั้นเอาไปต้มอันนี้ก็จะเป็นซี่โครง อันนี้เป็นเนื้อนุ่มมันจะเป็นรวมกัน
อันนี้เนื้อคู่อะ
君の虜になってしまえば。
ฝากบอกคุณแม่หน่อยว่าจะไม่มาซื้อที่นี่แล้วครับ
ว้าย
ไม่อยากเป็นแล้วลูกค้าอยากเป็นลูกเขย จะสั่งแต่เขินจังเลยครับ ผมเอามันครับ